เรื่องใหญ่แล้วครับ ประเทศที่ใครๆก็มองว่าอ่อนแอที่สุดในอาเซียน อาจกำลังจะกลายเป็นผู้คุมเกมคนใหม่ของภูมิภาคแบบที่เราคาดไม่ถึง ในขณะที่กัมพูชากำลังเดินหมากแบบหวือหวาออกสื่อใหญ่โต พี่น้องของเราสปปลาวที่ดูเงียบๆกลับกำลังเดินเกมหมากรุกที่ลึกซึ้งและเยือกเย็นกว่าชนิดที่เรียกว่าคนละชั้น ล่าสุดมีข้อมูลหลุดออกมาแล้วครับว่าลาวกำลังจะกลายเป็นแบตเตอรี่แห่งเอเชียตัวจริง เกมนี้จะเปลี่ยนโฉมหน้าเศรษฐกิจของบ้านเราไปตลอดกาล เดี๋ยวคลิปนี้เคนจะมาเล่าให้ฟังครับ ว่าทำไมเกมของลาวถึงเหนือกว่ากัมพูชาไปหลายขุม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องห้องข่าวเศรษฐกิจ News Vista ที่จะมาแกะรอยทิศทางเงินของมหาเศรษฐีโลกเพื่อให้คุณเข้าใจว่าโลกนี้จะไปทางไหน อยู่กับผมเคนนะครับ วันนี้ผมจะมาชวนคุยในประเด็นที่คนไทยต้องรู้ครับ กับคำถามที่ว่าระหว่างกัมพูชากับลาว ใครกันแน่ที่เล่นเกมภูมิรัฐศาสตร์ได้ฉลาดกว่ากัน และคำตอบอาจจะไม่ใช่สิ่งที่คุณเคยได้ยินมา บอกเลยว่าคลิปนี้ข้อมูลเจาะลึกและรอบด้านกว่าที่คุณเคยฟังที่ไหนแน่นอนครับ เอาละครับ ถ้าเราดูข่าวผิวเผินตามหน้าสื่อทั่วไป เราจะเห็นภาพที่ค่อนข้างชัดเจนเลยครับ บทพิเคราะห์จาก Bangkok Post ก็เพิ่งบอกไปว่า กัมพูชากำลังโตแรงมาก เศรษฐกิจขยายตัวเร็ว การเมืองก็นิ่งเพราะรวมอำนาจเบ็ดเสร็จ ในขณะที่สปปลาวกำลังเผชิญวิกฤตหนี้สินรุมเราอย่างหนัก ดูแล้วเหมือนกับว่ากัมพูชานำอยู่หลายช่วงตัวใช่ไหมครับ นี่คือภาพที่สื่อกระแสหลักของตะวันตกอยากให้เราเชื่อครับ ภาพของประเทศที่ดูเหมือนจะแพ้ เพราะไปกู้หนี้ยืมสินจากจีนจนท่วมหัว แต่ถ้าเราถอดแว่นที่โลกตะวันตกใส่ให้เราออก แล้วมองด้วยสายตาของโลกหลายขั้วที่กำลังก่อตัวขึ้น คุณจะเห็นว่านี่คือเกมหมากรุกที่ลาวกำลังยอมสละเบี้ย เพื่อเตรียมรุกฆาตในตอนท้ายเกมครับ มันคือเกมของคนที่มองการไกลกว่า ไกลมากๆ ซึ่งวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันทุกมิติเลยครับ เรามาผ่าตัดยุทธศาสตร์ของแต่ละประเทศกันเลย และคุณจะเห็นเองว่าใครเหนือกว่า เริ่มจากกัมพูชาก่อน ผมเรียกยุทธศาสตร์ของเขาว่าเกมเร็วแบบเทหมดหน้าตัก ต้องยอมรับว่ากัมพูชาเดินเกมได้หวือหวาจริงๆครับ โดยเฉพาะโครงการล่าสุดคลองฟูนันเตโช ที่จะขุดคลองเชื่อมพนมเปญออกอ่าวไทยโดยตรง ไม่ต้องผ่านเวียดนาม ฟังดูดีใช่ไหมครับ โอ้โห สื่อประโคมข่าวกันใหญ่เลยว่าเป็นสุดยอดวิสัยทัศน์ แต่เดี๋ยวก่อน ลองมองให้ลึกกว่านั้นการทำแบบนี้มันคือดาบสองคมที่อันตรายมากครับ คมแรกคือการหักหน้าเพื่อนบ้านอย่างเวียดนาม ซึ่งเป็นมหาอำนาจในภูมิภาคอย่างรุนแรง สร้างความบาดหมางโดยไม่จำเป็น และอาจกลายเป็นจุดเปราะบางให้มหาอำนาจภายนอกอย่างอเมริกาเข้ามาแทรกแซงเพื่อสร้างความแตกแยกในอาเซียนได้ง่ายขึ้นอีก คมที่ 2 และนี่อันตรายที่สุด คือการเอาชะตากรรมของประเทศไปผูกไว้กับจีนเพียงรายเดียวแบบ 100%มันคือการเดิมพันที่สูงมาก ถ้าวันหนึ่งความสัมพันธ์กับจีนมีปัญหา หรือนโยบายของจีนเปลี่ยน อะไรจะเกิดขึ้นครับ คลองที่ขุดมาอาจจะกลายเป็นอนุสรณ์แห่งความผิดพลาดได้เลยนะ นี่คือการลดทอนอำนาจต่อรองของตัวเองในระยะยาว แลกกับผลประโยชน์ระยะสั้น แล้วเศรษฐกิจที่ว่าโตเร็วนักหนาล่ะ ถ้าเราไปดูไส้ในมันคือการเติบโตที่พึ่งพิงการลงทุนจากต่างประเทศในภาคอสังหาริมทรัพย์และคาสิโน โดยเฉพาะที่สีหนุวิล มันคือเศรษฐกิจแบบฟองสบู่ที่พร้อมจะแตกได้ทุกเมื่อ ไม่ใช่การเติบโตจากรากฐานที่แข็งแรงอย่างภาคการผลิตหรือเทคโนโลยี และสุดท้าย การเมืองภายในที่ดูนิ่ง เพราะการสืบทอดอำนาจจากรุ่นพ่อสู่รุ่นลูก มันก็เหมือนไข่ที่อยู่ในตะกร้าใบเดียวครับ มีความเปราะบางซ่อนอยู่ ผู้นำกัมพูชาเคยใช้ประเด็นข้อพิพาทชายแดนกับลาวมาเล่นเกมการเมืองเพื่อสร้างคะแนนนิยมในประเทศตัวเอง มันก็สะท้อนให้เห็นถึงการมองเกมระยะสั้น เน้นผลประโยชน์ทางการเมืองเฉพาะหน้ามากกว่าเสถียรภาพระยะยาวของภูมิภาค นี่คือเกมที่ฉาบฉวยและมีความเสี่ยงสูงครับ ทีนี้มาดูเกมของสปปลาวกันบ้าง ผมเรียกยุทธศาสตร์นี้ว่า เกมพลิกแผ่นดินของผู้สุขุมลุ่มลึก มีข้อมูลล่าสุดจากแหล่งข่าวรายงานว่าลาวกำลังจะกลายเป็นแบตเตอรี่แห่งเอเชียตัวจริงครับ ลาวกำลังเดินหน้าพัฒนาพลังงานไฟฟ้าเพื่อส่งออกโดยเฉพาะ
ลาวรู้ดีว่าตัวเองมีจุดอ่อนที่สุดคือการเป็น landlocked ไม่มีทางออกทะเล นี่คือชะตากรรมที่เหมือนคำสาปมานับร้อยปี แต่แทนที่จะโวยวายหรือเล่นเกมการเมืองเล็กๆ น้อยๆ ลาวกลับเลือกที่จะแก้ปัญหาที่รากของมันเลยครับ และไม่ใช่แค่แก้ปัญหาเดียว แต่ทำพร้อมกันเป็นแพ็กเกจยุทธศาสตร์ชาติเลยครับ ขั้นแรก การปฏิวัติทางภูมิศาสตร์ เปลี่ยนคำสาปให้เป็นพร หัวใจของแผนนี้คือโครงการรถไฟความเร็วสูงจีนลาวครับ นี่ไม่ใช่แค่การสร้างรถไฟ แต่มันคือการ repositioning ประเทศตัวเองใหม่ทั้งหมด จากประเทศทางผ่านที่ถูกลืม ลาวกำลังจะกลายเป็นสี่แยกหรือ hub ที่สำคัญที่สุดของแผ่นดินใหญ่อุษาคเนย์ จาก landlocked กลายเป็น land link อย่างสมบูรณ์แบบ สินค้าจากไทยจะวิ่งผ่านลาวไปจีน สินค้าจากจีนจะวิ่งผ่านลาวลงมาท่าเรือแหลมฉบัง มันคือการเปลี่ยนประเทศให้กลายเป็นหลอดเลือดแดงของภูมิภาค ขั้นที่ 2 สร้างเครื่องปั๊มเงินสกุลแข็งเพื่อจ่ายหนี้และสร้างความมั่งคั่ง แล้วเรื่องหนี้สินมหาศาลที่ทุกคนพูดถึงล่ะ หัวเราะเบาๆ ถ้ามองแบบตื้นๆ มันคือวิกฤตครับ แต่ถ้ามองแบบนักยุทธศาสตร์ นี่ไม่ใช่หนี้ แต่มันคือค่าธรรมเนียมในการเปลี่ยนชะตากรรมของชาติ และลาวก็มีแผนหาเงินมาจ่ายคืนเรียบร้อยแล้ว นี่คือแผนชั้นที่ 2 ที่ตอกย้ำความเหนือชั้นของลาวครับ ข้อมูลล่าสุดจากกรุงเทพธุรกิจเปิดเผยออกมาแล้วว่า ลาวไม่ได้มีแค่รถไฟ แต่กำลังจะกลายเป็นแบตเตอรี่แห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างเต็มตัวครับ ตอนนี้ลาวมีกำลังการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานน้ำสูงถึง 11,000 เมกะวัตต์ และส่วนใหญ่เป็นการลงทุนเพื่อส่งออกครับ ลาวเซ็นสัญญาขายไฟฟ้าให้กับเพื่อนบ้าน ทั้งเวียดนาม กัมพูชา และแน่นอนประเทศไทย นี่คือการสร้างรายได้ที่เป็นเงินสกุลแข็งเข้าประเทศอย่างมหาศาล เพื่อมาโปะหนี้ที่สร้างรถไฟยังไงล่ะครับ มันคือแผนซ้อนแผนที่ลึกซึ้งมาก เห็นภาพไหมครับ ลาวยอมเป็นหนี้ก้อนใหญ่เพื่อสร้างสองสิ่งที่เป็นโครงสร้างพื้นฐานแห่งอนาคต คือคมนาคมและพลังงานสะอาด ในขณะที่กัมพูชาขุดคลองเพื่อตัวเอง แต่ลาวสร้างทางรถไฟและโรงไฟฟ้าเพื่อเชื่อมและขายให้กับทุกคนในภูมิภาค นี่คือเกมของผู้สร้างไม่ใช่เกมของผู้เล่นที่คิดถึงแต่ตัวเองเท่านั้น ขั้นที่ 3 การทูตแบบผู้ใหญ่และการสร้างสมดุล ในขณะที่บางประเทศสร้างเรื่องกระทบกระทั่งกับเพื่อนบ้าน ลาวกลับเดินสายการทูตเงียบๆเพื่อกระชับมิตร ล่าสุดรัฐมนตรีต่างประเทศลาวก็เดินทางไปเยือนกัมพูชาเพื่อกระชับความสัมพันธ์และความร่วมมือ นี่คือการทูตของผู้ใหญ่ครับ คือการเดินเกมของผู้ที่มองการไกล ไม่เอาเรื่องเล็กๆ น้อยๆ มาทำลายภาพใหญ่ นี่คือความเก๋าที่แท้จริง เราเข้าใจดีว่าในโลกหลายขั้วที่กำลังมาถึง การเป็นมิตรกับทุกฝ่าย คืออำนาจต่อรองที่ดีที่สุด ถ้าให้ผมฟันธงแบบไม่เกรงใจใครเลยนะครับ จากข้อมูลทั้งหมดที่เราเจาะลึกกันมา เกมนี้สปปลาวเล่นได้ฉลาด สุขุม และมองกันไกลกว่าเห็นเห็นครับ กัมพูชาเลือกเล่นเกมเร็วที่หวือหวา น่าตื่นเต้น แต่เต็มไปด้วยความเสี่ยงสูง จากการผูกตัวเองกับมหาอำนาจเดียว สร้างความขัดแย้งกับเพื่อนบ้าน และมีเศรษฐกิจที่ตั้งอยู่บนรากฐานที่เปราะบาง มันคือกลยุทธ์ของคนที่รีบร้อน และมองผลประโยชน์เฉพาะหน้า แต่สปปลาวเลือกเล่นเกมยาวที่ต้องใช้ความอดทนอย่างสูง ยอมเจ็บตัวในวันนี้เพื่อสร้างสินทรัพย์ที่เป็นรากฐานของชาติ ที่จะเก็บกินไปได้ชั่วลูกชั่วหลาน ทั้งโครงข่ายโลจิสติก และพลังงานสะอาดที่ทั้งภูมิภาคต้องพึ่งพา นี่ไม่ใช่แค่การพัฒนาประเทศ แต่มันคือการยกระดับสถานะของชาติจากผู้ตาม ให้กลายเป็นผู้เล่นคนสำคัญในสนามภูมิรัฐศาสตร์ มันคือการเดินหมากของยอดฝีมือที่แท้จริงครับ สำหรับนักลงทุนไทยอย่างเราบทเรียนนี้ชัดเจนมากครับ ลาวกำลังจะกลายเป็นหัวใจของภูมิภาคนี้อย่างแท้จริง ทั้งในมิติของโลจิสติกและพลังงาน โอกาสมหาศาลกำลังรออยู่ที่นั่น และแน่นอนว่าประเทศไทยที่เป็นทั้งลูกค้าและคู่ค้าสำคัญ จะได้รับประโยชน์จากวิสัยทัศน์นี้ไปเต็มๆครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ฝากกดติดตาม หากมีข้อผิดพลาดประการใด น้องเคนคนนี้ต้องขออภัย ส่วนใครยังไม่ได้เข้ากลุ่มอัปเดตข่าวคริปโตทองคำเศรษฐกิจ อย่าลืมลิงก์ใต้คลิปนี้ครับ และตอนนี้ Stock Signal Screener เปิดให้สมัครแล้ว เครื่องมือช่วยนักลงทุนคัดหุ้นไทย หุ้นต่างประเทศ คริปโตที่มีสัญญาณน่าสนใจ หามาจากเป็นพันๆตัว ส่งตรงถึงคุณทุกวัน รีบสมัครก่อนหมด bull run นะครับ สุดท้ายนี้ขอจากไปด้วยคำว่า สวัสดีครับ